ผ้าถุงตัวนี้มาให้ทุกคนดูนะคะ มันเป็นผ้าถุง เอวยืดข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าเป็นขอบพับหลบแบบนี้หลบในตัว แต่ทีนี้ลูกค้าเนี่ยต้องการตัดความยาวขึ้นเราก็บอกว่า ถ้าตัดข้างล่างขึ้นเนี่ยเขาจะเสียดายชายตรงนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็บอกเราว่าถ้าเขาพับขอบลงหนึ่งรอบแบบนี้เขาจะใส่พอดีความยาวใช่ไหมทีนี้เราก็ เขาบอกให้เราอะลดขอบลงลดขอบลงมาแบบนี้ แต่ทีนี้เราจะไม่ลดขอบตามที่ลูกค้าบอกหรอกเนาะเราจะมาเย็บตรงนี้เลยทุกคน เนี่ยตรงนี้เขาจะมีรอยต่อเห็นไหมคะเนี่ยระหว่างช่วงจีบของกระโปรง กับ รอยต่อข้างบนเขาจะเรียบๆแบบนี้ทุกคนจะเป็นกระโปรงต่อทวิตแบบนี้นี่เราจะเย็บตรงนี้เลยเย็บตรงนี้เลยนะคะ หนึ่งขอบหนึ่งขอบเนี่ยสูงเท่าไหร่อันนี้สมมติว่านิ้วครึ่งเราก็จะเย็บตรงนี้เข้าไป จับสองชิ้นประกบกันแบบนี้ ตรงนี้ถ้าเขาเย็บมาแบบนี้เราเปิดเย็บไม่ได้เราก็เลาะนิดนึงเพื่อที่ ให้เราเนี่ยจับตะเข็บเย็บง่าย เลาะออกแบบนี้ แบบนี้นะแล้วเราก็เย็บเลย วัดจากรอยโค้งหรือรอยเย็บเดิมเข้าไปประมาณ3กระเบียด3กระเบียดกลางออกมาก็จะเป็นนิ้วครึ่งแต่ถ้าขอบนี้แค่อันนี้มันนิ้วครึ่งนะทุกคน เนี่ย ถ้าขอบ1นิ้วเราเย็บเข้าไปแค่ครึ่งนิ้วนะคะ รวมกันแล้วก็จะได้เป็น1นิ้วแต่ถ้า3กระเบียดรวมกันก็จะได้นิ้วครึ่งเย็บไปเลยเย็บไม่ต้องขีดเลยนะคะไม่ต้องขีดคำนวณจากเส้นเดิม ง่ายๆแบบนี้เลยทุกคน เย็บเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ทีนี้เพื่อนๆมาดูว่าตรงจีบเนี่ยที่เราเย็บทางด้านตัวขอบใช่ไหมทางด้านผ้าชิ้นบนเนี่ยที่เขาจะไม่มีจีบ แล้วเราก็วางทับแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เย็บบนนี้แต่จีบเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมจีบทวิตเพื่อนๆมาดูว่าเขาแตกไหมเขาก็จะไม่แตกนะคะเขาก็จะเป็นจีบเหมือนเดิมเห็นไหมคะ เนี่ยก็จะมีรอยย่นรอยอะไรของผ้า เนี่ย เห็นไหมตรงเดิมนะคะ แต่ความยาวเนี่ยหายไป ความยาวหายไปเท่าไหนก็ที่บอกนะคะถ้าเราเย็บตรงนี้จากเส้นเดิมเข้ามาครึ่งนิ้วความยาวจะหายไป1นิ้วแต่ถ้าเราเย็บจากเส้นเดิมที่เขาโค้งมาเข้าไป3กระเบียดนะคะเนี่ย นี่คือเส้นที่เราเย็บเนี่ย ก็จะหายไปนิ้วครึ่งนะคะนี่คือการตัดความยาว กระโปรงที่มีรอยต่อนะคะกระโปรงหรือชุดเดรสอะไรที่มีรอยต่อทำได้วิธีนี้เลยนะทุกคนลองทำดูนะคะ เร็วแล้วก็ง่ายดีแต่ถ้าเราไป ขยับขอบลงเหมือนที่ลูกค้าบอกเนี่ยมันจะยุ่งยากนะคะที่เขาบอกว่าเขาพับแบบนี้แล้วก็ใส่พอดีมันจะยุ่งยาก ถ้าหากว่ายังยาวอยู่เราก็เย็บเข้าไปอีกได้ตรงนี้ถามว่าต้องโค้งทิ้งไหมไม่ต้องโค้งนะคะไม่ต้องโค้งเอาไว้อย่างนี้แหละ เนี่ยถ้าลูกค้าไปขายต่อหรือว่าอะไรเนี่ยก็ยังปล่อยลงได้ เขาไม่ได้เสียหายอะไรเวลาใส่ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะคะลองทำกันดูจ้า